สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาเจอกันนะคะแม่เบญขออภัยด้วยเนาะแม่เบญมีธุระนะคะ ก็ไม่ได้ลงคลิปนะคุณผู้ชม นี่ก็จะออกไปข้างนอกอีกแล้วนะ เพราะว่ามีธุระส่วนตัวเนาะไม่ค่อยมีเวลาได้ มาดูเลขให้เลยนะคะ แต่ได้คำนวณไว้หมดแล้วนะคะ ตั้งแต่ต่องวดนะ แต่ไม่ได้มีเวลาทำคลิปนะคุณผู้ชม แล้วก็ ไม่ได้มีเวลานำสูตรแต่ละสูตรมาเปรียบเทียบ เพราะว่ามันต้องใช้หลาย ๆ สูตรมาเทียบนะคะ เดี๋ยวมันจะพลาดเนาะคุณผู้ชม เพราะว่าเลขงวดนี้มันจะ เลขบนกับเลขล่างมันจะคล้ายกันมาก เราก็ไม่รู้เนาะว่า เลขพวกนี้มันจะไปบนหรือมันจะไปล่างเนาะเพราะว่า ตัวที่เด่นล่างมันก็จะไปเด่นบนด้วยนะคะสำหรับงวดนี้เนาะมันมีเลข8เลข4เลข5เลข8เลข4เลข5เนาะมันเด่นทั้งบนทั้งล่าง ทีนี้แม่เบนก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าเลข8เลข4เลข5เนี้ย ตัวไหน มันจะมาล่างตัวไหนมันจะไปบนนะคะคุณผู้ชมก็ อันนี้ก็ จะจับไปตาม เลขวิ่งเลยนะคะ จับไปตามเลขวิ่งเลยเนาะเพราะว่า <coughs> ก่อนจะชมคลิปนะคะ ก็มาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นแค่หลักการคิดทางคณิตศาสตร์เนาะเพื่อหาค่าความน่าจะเป็นนะคะจะเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ต้องขออภัยด้วยเนาะงวดที่แล้วเราจับเลขนะคะ จับคู่ให้ผิดนะคุณผู้ชมตามจริงเลขเนี่ย เลข3นี้นะคะ ไม่เป็นไม่ได้เอาเนาะไม่เป็นไปเอาเลข8นะคุณผู้ชมปรากฏว่ามันมาเลข3เนาะเลขวิ่งเนาะ ทีนี้ งวดนี้นะคะเลขงวดนี้เลข4นะเลข4นี้ มันเด่นหลักหน่วยบนด้วยนะคะ เด่นหลักหน่วยบนด้วย มันจะไปไหมแล้วมันก็จะเด่นล่างด้วยนะคุณผู้ชมเลข4เลข4นี่เด่น ล่างด้วยนะคะ ถ้ามันมาหลัก10มันก็จะมาเลข4เลข8มันก็จะไปหลักหน่วยเนาะเพราะว่าอันนี้แม่เบนจับมาแล้วก็เอาตัวกลับให้ด้วยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวให้ดู อันนี้มันมีแค่นี้นะคุณผู้ชมอันนี้คือตัวกลับนะคะ นี่คือตัวกลับเนาะทีนี้ มันมี ดูตัวนี้นะคะดูตัวนี้ เลขวิ่งตัวนี้มันส่วนใหญ่มันจะมาหลักสิบนะคุณผู้ชมอาจมีงวดนี้นะที่มันมาทั้ง10ทั้งหน่วยเนาะมันออก29นะคะทีนี้งวดนี้มันมาหลักสิบเนาะมันได้70นะคะงวดนี้ก็มาเลข6ออก69งวดที่แล้วนะคะมาเลข2มาเลข2นะออก23นะงวดนี้มันมีเลข8นะคะ มีเลข8ทีนี้ถ้าเลข8ถ้าเลข8มันมา ทีนี้เลข8ตัวนี้มันเด่นทั้งเลขหลัก10บนด้วยนะคะคุณผู้ชม เด่นทั้งหลัก10บนด้วยนะคะ หลัก10บนชนกันที่เลข8นะคะแต่ว่า ถ้ามันไม่ไปบนมันก็จะมาล่างเนาะ เพราะว่ามันมีเหมือนงวดที่ออก70นะคุณผู้ชม หลัก10บนนะคะชนกันที่เลข7แต่ว่ามันไปออก70ล่างนะคะงวดนี้นะ งวดนี้นะ ก็ให้ระวังด้วยนะ84เลข84นี้นะคะคุณผู้ชมมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ84เนี่ยที่ไม่เป็นเอาให้คุณผู้ชมดูเนาะ84ตัวนี้นะคะ ทีนี้ถ้า84ตัวนี้ไปบนนะคะ ล่างมันก็จะมา85เนาะเพราะว่า มันมี เลขวิ่งนะเลขวิ่งเนี่ย เลขวิ่งตัวนี้นะคะเลขวิ่งตัวนี้ งวดนี้นะคะงวดนี้มาเลข2กับ3มันมา29อันนี้ก็มา69เนาะ5กับ6อันนี้นะคะ1กับ2ก็มาเนี่ยนะคะทีนี้ตัวนี้ มา8กับ9นะอันนี้มา4กับ9นะคะ ถ้าเกิดว่า <coughs> ตัวนี้มาเลข8นะคะ มันก็จะมา84นะคุณผู้ชม84หรือไม่ก็89ไปเลยนะคะหรือไม่84นี้ไปบนแล้ว9นี้มา9นี้มาล่างมันก็จะมา49นะคะ89 84 94 ถ้าเกิดว่า4เลข8กับเลข4จับ คู่กันแล้วมันไม่มาเนาะคุณผู้ชมเพราะว่า อันนี้นะคะอันนี้8นะคะ8 4นะคะ ก็เด่น8 4แล้วกันนะคะ8 4นี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ จับตัวนี้มา8ตัวนี้มา4ทีนี้9ถ้าเกิดว่า8 4มันไม่มามันมา9ตัวนี้ก็มี9นะคะ ตัวนี้ก็มี9ก็ให้คุณผู้ชมไปดู เลข หลัก เลขวิ่งอีกสูตรหนึ่งนะคะที่ อันนี้ก็มาทุกงวดเหมือนกันมีผิด งวดนี้นะคะมีผิดงวดนี้ นะคะ ใช้เลข5นะคะใช้เลข5งวดที่แล้วมันไปเลข3นะคุณผู้ชม เลข5ตัวนี้นะคะ นั่นนะคะ4 5 4 5 5 4เนาะ4 5 5 4หรือไม่ก็8 5นะคะคุณผู้ชม เนี่ย จับตัวนี้มานะคะจับตัวนี้มา8 5นะคะ8 5หรือไม่ก็9 5นะคะ8 5 9 5เนาะ นี่นะคะ เลข8เลข5นะคะ8 5ตัวนี้เลยนะคุณผู้ชมตัวนี้เลยกลับด้วยเนาะ มันก็จะมีแค่นี้นะคุณผู้ชมที่เด่นๆนะคะเพราะว่าเลข ถ้าไม่เป็นจะเอาให้คุณผู้ชมดู เนี่ยตัวนี้มาเดี๋ยวดูให้ดู ตัวนี้นะคะ เนี่ย นี่ก็มา5อันนี้ก็มาหลักหน่วยอันนี้ก็มาหลัก10มีผิดงวดนี้นะคะ ผิด2งวดแล้วก็มา อันนี้9กับ4 9กับ4มันก็ออก6 9นะคะ ตัวไหนจะมาคุณผู้ชม ถ้าว่า8ไม่มานะมันก็จะมา5 4 5 9นะคะ5 4 5 9 8 4 8 9นะคะ8 4 8 9แล้วก็กลับด้วยเนาะ8 9นะ8 4 8 9 8 9เผื่อมันหลุดนะคุณผู้ชมเผื่อมันมา8 9เนาะ เนี่ย เดี๋ยวแม่เบนจะเขียนให้ <coughs> เลขวิ่งให้เนาะ สูตรนี้ได้4กับ9นะคะ4กับ9สูตรนี้นะคะ4กับ9เนาะ สูตรนี้ได้5กับ3ส่วนสูตรนี้นะได้8กับ9นะ8กับ9ถ้าเกิดว่า8เลข8กับเลข4มันไปบนนะคุณผู้ชมก็จะมา5 9นะเพราะว่า9มันชนกัน2ชนกัน2ตัวเลยนะคะทีนี้ ถ้า9ไม่มาก็จะจับ58 54นะคะ58 54นะคุณผู้ชม นี่นะคะ เด่นก็คือนะ58 54 59นะคะ เด่นนะคะคุณผู้ชมเนี่ย ตัวกลับด้วยนะคะตัวกลับด้วยเนาะแต่ว่าหลักสิบ มันมาเลข8นะคุณผู้ชมที่ดูนะคะเดี๋ยว ขออภัยเนาะ หลักสิบ59 54 59 54เนี่ย85 85เผื่อมันไม่ไปข้างบนนะคุณผู้ชมเลข8นะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันกับ สองตัวบนเลยนะคะสองตัวบนเนาะเพราะว่า เนี่ย เลข8เลข8นะคะแล้วก็ งวดที่แล้วจับให้ไม่ถูกนะคุณผู้ชมจับ26 26 27 21มันออก23เนาะ แม่เบนก็เอามาจากตรงนี้แหละนะคะเอามาจากตรงนี้แหละอันนี้มันมีเลข8ทีนี้ถ้าเลข8มันไม่มาหลัก10ล่างมันก็จะไปหลัก10บนเลยนะเพราะว่ามันชนกันหลัก10บนชนกันนะคุณผู้ชม ชนกันที่เลข8เยอะมากเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันไปบน ก็ให้คุณผู้ชมดู เดี๋ยวนะ ให้ดู เนี่ยนะ วิ่งล่าง10ล่าง นี่เลยนะคะนี่เลย5นี่เลยนะคะคุณผู้ชม เนี่ย มันชนกัน2สูตรเลยนะคะ มันมีเลข5กับเลข6อ่ะคุณผู้ชม เนี่ย อันนี้มันก็มาเนาะ เนี่ยมันมาทั้ง หน่วยนะทั้งหน่วยทั้ง10นะคุณผู้ชม54 56ดู54 56เลยเนาะ54 56เด่นแล้วกันเนาะ เนี่ย ตัวนี้ก็5นะ เนี่ย56เดี๋ยว56อีก56 56เผื่อมันจะมา56นะคุณผู้ชม56อันนี้เพียงไม่เป็นเผื่อมันมาเฉยๆนะดูตัวนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม นะคะ
โจมตีเหมือนฝูง ไม่รู้นี่เป็นโอกาสหรือไง
56 58 59 54ตัวนี้ส่วนตัวนี้ตัวกลับเนาะเพราะดูจากตัวนี้นะคะ56นะคุณผู้ชม56เพราะว่าเผื่อ4ตัวนี้มันไปอยู่ หลักร้อยนะคะ หลักร้อยหรือว่าหลักหน่วยนะคุณผู้ชมเนี่ย ตัวนี้นะคะ สีนี้นะคะแต่เด่นมากเลยเนาะแม่เบนจะเอาให้ดูตาราง อันนี้สำรองเฉยๆที่แม่เบนวงไว้ก็คือเด่นนะคุณผู้ชมนอกนั้นก็คือตัวสำรองเนาะ เพราะว่า เลขนี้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 นะคะน้องสาวเขาซื้อ อย่างละ20ใบเลยนะ น้องสาวแม่เบนซื้อลอตเตอรี่นะ58 59 54 56อย่างละ20ใบเลยเนาะนอกนั้นเขาก็ซื้อ 2-3 ใบนะไอ้พวกตัวนี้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 นะ คะ แต่แม่เบนไม่มีเงินซื้อนะคุณผู้ชม8ยังไงก็แบบอย่าลืม5แล้วกันเนาะเพราะว่า8เนี่ยกลัวมันจะไปบนนะคุณผู้ชมเลข8เนี่ย84นะคะ นะแคปไว้เลยนะคะเพราะเดี๋ยว แม่เบนจะเอาให้ดูตาราง แม่เบนเอาไว้เนี่ยตารางวิ่งล่างเนาะ จะเห็นว่าเลข4เยอะมากเลยนะคะเลข4เยอะมาก เนี่ย สูตรนี้นะคุณผู้ชม สูตรนี้ก็มาคู่หมดตลอดอันนี้ไม่เป็นเอาให้ดูย้อนหลังนะตั้งแต่งวดวันที่1กรกฎาคมนะคะตารางนะ เนี่ย ก็ คลิปจะยาวหน่อยเนาะเพราะว่ามันต้อง ดูรายละเอียดเนาะเนี่ย9กับ7ก็มาเลข9อันนี้ไม่มาแล้วก็มาเดินตัวนี้อีกแล้วก็เดินตัวนี้อีกนี่ได้5กับ3เนาะ5กับ3นะคะ5กับ3ได้ตัวเดิมนะคุณผู้ชม สูตรนี้ เนี่ยมันก็มี4มี5นะ4มี5นะคุณผู้ชม อันนี้ก็มี4นะอันนี้ก็มี4นี่ก็มี4นะคะ อันนี้ก็มี4อันนี้มี5มี9มี5มี6นะคะ อันนี้มี8อันนี้ก็มี8นะคุณผู้ชมมี8มี6เนี่ยมี8นะคะ8 4นะคะ นี่ก็มี8เนาะ8อันนี้ก็มี4มี4มี5ก็อย่าลืม4 5ด้วยก็แล้วกันนะคุณผู้ชมเนี่ย4 5 2 3 6 7 4 8 5 9นะ5 9ตัวนี้นะ อันนี้มี2เนี่ยมีก็มี4มี5เหมือนกัน นะคะ4 5 5 4เนาะ เนี่ยนะ4 5 5 4 5 4เนี่ย5 4เลข4จะเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม4 5 4 5 4เลข4เยอะเยอะมากเลยเนาะ เลข4กับเลข5เลข8เลข4 1 2 3 4 5 6 7 8ทีนี้ถ้าเลข4ตัวนี้มันไม่มาล่างมันก็จะไปเป็นหลักร้อยเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยนะคะ เลข เลข8เลข8กับเลข5เลข4กับเลข5เนาะ นี่นะ58 85 45 54นะคะ 59 95นะคุณผู้ชม ก็ไม่เยอะนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัวนี้ก็คือตัวแถมเนาะตัวที่10นะคะเผื่อมันจะฟลุกเนาะคุณผู้ชม ก็จะเป็น89นะเพราะว่า หลัก10ที่เป็น9นะมันก็มีเหมือนกันนะคุณผู้ชม98เนี่ย68แม่เบนไม่ได้จับมานะคุณผู้ชม68 68 86 68 86นะคะไม่ได้จับนะ จับแต่48 84นะคะ แต่6มันไม่ค่อยเด่นแต่มันก็มีบ้างนะคะ6 6ก็มีบ้างนะคุณผู้ชม เนี่ย6 5 6ก็จะประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเจอกันกับ2ตัวบนเลยนะคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยววันนี้แหละแม่เบนจะลงให้วันนี้มัน19นาทีแล้วนะคะก็ ให้ดูเนาะให้ดูตัวนี้นะตัวนี้ก็จะ มาทั้งบนทั้งล่างมาทั้ง อันนี้มาหลักหน่วยนะคะอันนี้มาทั้งหน่วยมาทั้ง10นะคะ ก็ให้ดู54 54 56นะคะ54 56ถ้า8มันไปอยู่บนนะคะคุณผู้ชม54 56เนาะ นี่นะคะ54 56ตัวนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะคลิปมันยาวมากแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวโหลดเดี๋ยวมันช้านะคะก็ ไปซื้อลอตเตอรี่นะคุณผู้ชม ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ5 5 4 5 8 5 9เนาะ84อันนี้คือตัวกลับให้แล้วเนาะนะคะ แค่ไว้2ตัวล่างนะคะ แม่เบนจะขออนุญาตจบคลิปเลยเดี๋ยวแม่เบนจะลง คลิป2ตัวบน3ตัวบนให้เลยนะเพราะว่างวดนี้นะคะจะไม่ได้ลงคลิปเยอะนะคะเพราะว่าถ้าลงคลิปเยอะเหมือนงวดที่แล้วมันก็จะสับสนนะคุณผู้ชมแล้วมันก็จะจับทางไม่ถูกเพราะว่า เลขมันเยอะนะคะเลขมันเยอะเดี๋ยวมันสับสนถ้าเราสังเกตดูเลยงวดไหนถ้าลงคลิปเยอะๆจะจับไม่ถูกนะคุณผู้ชมเพราะว่าเลขมัน จะคล้ายๆกันนะคะแต่ละหลักนะคะ ก็ฝากคำเตือนอีกรอบเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปนี้นะเป็นแค่หลักการคิดทางคณิตศาสตร์เนาะเพื่อหาค่าความน่าจะเป็นนะคะจะเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนนะคะสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็เด่นนะเด่นเลข5เลยนะ58 54 59 56เลยนะเด่นนะ58 59 54 56เลยนะนอกนั้นก็ตัวสำรองนะคุณผู้ชม นะคะ กลับตัวด้วยแล้วกันเนาะเผื่อมันมาตัวกลับนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวดู2ตัวบนเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากคำเตือนเนาะ เป็นหลักการคิดทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะคะไปซื้อลอตเตอรี่นะคุณผู้ชมไม่เป็น ยังไม่มีเงินซื้อนะน้องสาวก็ซื้อ554หรือ58ให้นะคะเขาให้ไปเอาอยู่นะเขาซื้อเยอะนะเขาบอกว่าให้ไปแบ่งเอานะ84 48 54 45นะคุณผู้ชม54 56 58อะไรประมาณนี้แหละเนาะ นะคะก็ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะคะ ก็ให้ดูไปแล้วเนาะเพราะว่า เลขวิ่งส่วนใหญ่มันก็มีเลข8เลข4เลข5นะคะ ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ